มมเ,อเอาแล้ว,เ,ลวเก็บกวาดพี่น้องเอ้ยผู้ชาก็นอนในโต๊ะเดนไปบึงวะพหนาบอกเขาเดี๋ยวนาเด้อแบบลุงน้องอยากกินเรียบร้อยกับไปห้านี่เดี๋ดดย,ยวเราไปกินรถเป็นต้นเลยาเงแมนแมนชิบชก<อ><อ>ุ้งผ่าเด้อ,พ,อ,พ,อพี่น้องเด้อ

เอไปคว้าอยูู่ดีเนอะยางผ้ากันยางไปพูดเ่าชิเป็นผู้ถายเอาชอบท่กชอบแม่จัาฮะไปยางเงถ่ายเดียไปหงเออห็นงานนาชานอนชาหนอยเด้อพี่น้อง bye bye, đơn bên nào luôn. บอก rồi đấy, bye bye, ไปเลยนะปิด thứ ได้ไปๆมา hả เอา <laughs> uh. 爸哈，不好意思，我也不是人嘞。